สวัสดีครับ เรามาอยู่กับช่องอั๋นฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้อั๋นก็พามารับชมนะครับ ตัวนี้เลย Ranger Stormtrak นะครับ เรามีให้เลือกทั้งแบบ 4x2 และก็แบบ 4x4 คันนี้จะเป็นแบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 1,294,000 บาทนะครับ สีที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นแบบสีเทานะครับ คันนี้มีการตกแต่งนะครับของเขานะครับใส่ชุดหน้านะครับที่เป็นชุดยอดนิยมอีกหนึ่งชุดเลยนะครับ เรียกว่าชุดแต่ง Raptor นั่นเอง แล้วก็มีการอัปเกรดในส่วนของล้อแม็กเดี๋ยวอันพารับชมกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเราได้เปลี่ยนนะครับในส่วนของกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor เป็นแบบสีดำด้านแบบนี้เลย ด้านบนเลือกไฟ LED 3 ตำแหน่งนะครับเป็นแบบสีส้มนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับมีอะคริลิกคำว่า Ranger มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบฝากระโปรงแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับไฟหน้าเราได้ไฟหน้าที่เป็นแบบรุ่นท็อปสุดมาให้แล้วนะครับไฟหน้า Matrix LED นั่นเองนะครับเรียกว่าได้ในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆเลย มีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และก็ระบบไฟสูงอัจฉริยะ เรียกว่าไฟสูงเปิดและปิดให้เองอัตโนมัติอีกเช่นกัน มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูป C-Clamp เอกลักษณ์ของ Next Gen นะครับในส่วนของกันชนด้านหน้าของเรานะครับคันนี้เราถอดกันชนหน้าเดิมออกเปลี่ยนใส่กันชนหน้าที่เป็นของตัวทรง Raptor นั่นเองนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับด้านหน้าจะมี 4 ตำแหน่ง ด้านหลังจะมี 4 ตำแหน่ง ในส่วนของกันชนเขาทำสีเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงิน มีห่วงลากจูงมาให้ 2 ตำแหน่ง และไฟตัดหมอกของเราให้ไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานด้วยนะครับนี่ครับชุดแต่ง Raptor เข้ามาอยู่ใน Ranger Stormtrak นะครับเรียกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับด้านข้างนะครับเราเลือกทำในส่วนของคิ้วล้อที่เป็นแบบสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กเดิมเป็นอลลอยขอบ 20 นิ้วเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมี 1 ช่องที่เป็นแบบสีแดง คันนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดนะครับ ใส่เป็นล้อแม็กแต่งนะครับ ล้อแม็กของ Oasis นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเพราะมาพร้อมกับตัวยางดีเซนตินะครับนี่ครับตัวยางดีเซนติคันนี้เราเลือกเป็นยาง RT นะครับ ดอกยางเขาก็จะใหญ่กว่าดอกยางเดิมที่ติดมากับตัวรถนะครับ ก็เต็มซุ้มล้อเลยนะครับ แบบนี้สเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับสำหรับรุ่น Ranger Stormtrak นะครับช่วงล่างของเราก็จะเป็นช่วงล่างที่นุ่มนวลมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ monotube มาให้นะครับ ครีบระบายความร้อนด้านข้างอะคริลิกคำว่า Stormtrak นะครับเดิมๆจากโรงงาน บันไดเหยียบนะครับมีมาให้กล้อง 360 องศาด้านหน้า ด้านข้าง และก็ด้านหลังแล้วหลังคาสำหรับ Stormtrak นะครับไม่เหมือนรุ่นไหนนะครับสามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับฟิล์มรอบคันเราติดเป็นเกรดเซรามิกให้นะครับแล้วก็ เบ้ามือจับของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Smart Keyless ล็อกรถคลายล็อกรถเบ้ามือจับได้นะครับชนิดน้ำมันของเขาเป็นดีเซลถังน้ำมันของเขาจุได้ 80 ลิตรนะครับสำหรับ Ranger Stormtrak นะครับตัวนี้ก็ไม่มีในส่วนของ AdBlue ด้วยนะครับก็เติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับในส่วนของ Sport Bar เขาปรับระยะได้ทั้งหมด 5 ระยะด้วยกันนะครับสำหรับตัว Stormtrak นะครับตัวนี้ครับในการปรับเคลื่อนสำหรับ roll bar เขานะครับตัวนี้ก็สามารถปรับตำแหน่งเพื่อใช้งานได้นะครับสติกเกอร์มีติดมาให้นะครับบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้และด้านท้ายของเขาได้ไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบมาให้แล้วนะครับฝาท้ายนะครับสามารถล็อกฝาท้ายได้ใช้กุญแจรีโมทของเราล็อกได้นะครับเพียงแค่ไขกุญแจตัวนี้นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็อะคริลิกคำว่า Stormtrak ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงแล้วเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะครับไฟท้าย LED เต็มระบบนะครับกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบนะครับต่างๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยครบถ้วนเลยสำหรับเจ้า Ranger Stormtrak แล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกทั้งแบบขับเคลื่อน2ล้อ และก็แบบ4ล้อด้วยนะครับสำหรับขับเคลื่อน4ล้อจะมีเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Ranger Sport นะครับ Wildtrak และก็ Stormtrak นั่นเอง และก็พี่ใหญ่สุดของเรา Raptor นะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจหรือชอบการตกแต่งนะครับแบบเจ้าคันนี้แคปคลิปวิดีโอนะครับส่งมาให้อ่านได้เลยนะครับอาจจะแนะนำเรื่องการออกรถให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ